ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 949 ไม่ควรสมคบคิดกับคนเช่นนี้ กว่างอันอ๋องมีกองกำลังทหารอยู่ในมือเหตุใดเขาต้องหวาดกลัวด้วยเขากลัวเสียเมืองของตัวเองไปมากกว่าหากสูญเสียเมืองที่ได้รับตกทอดมาจากบรรพบุรุษไปเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อสิ่งใดกันคนเดินเท้าเปล่าไม่กลัวการสวมรองเท้าอยู่แล้ว หากไปชิงเหยียนดึงดันจะลดทอนอำนาจของอ๋องอย่างพวกเขาให้ได้เท่ากับนางทำให้พวกเขาเดินเท้าเปล่าพวกเขาจะหวาดกลัวการตายไปพร้อมกับไปชิงเหยียนอีกหรือ เหอตงอ๋องมองไปทางกว่างอันอ๋องที่มีสีหน้าสงสัยปนโกรธแค้นปกติไปสุยอ๋องทำตามคำสั่งของกว่างอันอ๋องมาโดยตลอดทว่าดูจากท่าทีของกว่างอันอ๋องในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาไม่รู้เรื่องจริงๆสิ้นเสียงของกว่างอันอ๋องทหารยอดฝีมือของกองทัพไปคุมตัวไปสุยอ๋องที่สวมชุดราชพิธีของจักรพรรดิเข้ามาด้านในตำหนักเมื่อกว่างอันอ๋องเห็นสภาพของไปสุยอ๋องจึงผุดลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจเขามองไปที่ชุดราชพิธีของไปสุยอ๋องเขม็ง คุกเข่าลงทหารกองทัพไปกดให้ไปสุยอ๋องคุกเข่าลงบนพื้น ไปสุยอ๋องซ่อนตัวอยู่ในตำหนักเฉียนคุณพามือสังหารของซีเหลียงมาลอบสังหารฝ่าบาท ท่านสมคบคิดกับซีเหลียงใช่หรือไม่ หลู่ไท่เว่ยเอ่ยถาม หลู่ไท่เว่ยซือคงเสินจิ้งจงซือถูดชิงผิงและเสนาบดีอีก6กรมล้วนเป็นขุนนางคนสำคัญของไปชิงเหยียนพวกเขารู้ดีว่าไปชิงเหยียนพาตัวไปสุยอ๋องเข้ามาในนี้เพราะต้องการกำจัดอ๋องเหล่านี้อย่างเด็ดขาด ไปสุยอ๋องผู้นี้โง่เองที่คิดก่อกบฏในเวลานี้เขาเป็นคนทำให้ไปชิงเหยียนมีเหตุผลกำจัดบรรดาอ๋องได้อย่างชอบธรรมหากไม่กำจัดอ๋องเหล่านี้คงผิดต่อพวกเขาที่อุตส่าห์ก่อเรื่องมากมายถึงเพียงนี้ ไปชิงเหยียน เจ้าเป็นเพียงขุนนางกบฏเท่านั้นเป็นเพียงสตรีที่ขึ้นครองราชย์ เจ้ายังคิดกำจัดอ๋องอย่างพวกข้าอีกเจ้าฝันหวานไปเถิดข้าจะบอกเจ้าให้บัดนี้กองทัพของอ๋องทั้งห้ารวมตัวกันอยู่ที่นอกเมืองหลวงแล้ว ขอเพียงพวกข้าออกคำสั่งพวกเขาจะบุกเข้ามาจัดการกับกบฏที่ทอนยศาชวงศ์ต้าจิ้นทันที โง่สิ้นดีเหอตงอ๋องเม้มปากแน่นทั้งๆที่สามารถอ้างได้ว่าไปชิงเหยียนเป็นคนบังคับให้เขาสวมชุดพิธีการชุดนั้นเพราะต้องการหาเหตุผลกำจัดอ๋องอย่างพวกเขาอย่างชอบธรรมเช่นนี้พวกเขาอีก4คนที่เหลือจะได้ออกโรงช่วยเหลือได้ทุกอย่างถึงจะมีทางแก้ไข ทว่าเมื่อเจ้าคนโง่ผู้นี้มาถึงกลับเผยไพ่ตายของตัวเองออกมาหมดเช่นนี้ แถมยังลากอ๋องอีก4คนที่เหลือลงน้ำไปด้วยทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีไม้ตายอันใดบ้าง เหอตงอ๋องหลับตาลงไม่ไปสุยอ๋องไม่ได้โง่เขาแค่โลภมากเกินไป เขาไม่ควรสมคบคิดกับคนเช่นนี้เลย อ๋องอีก4คนที่เหลือไม่เคยอยากได้บัลลังก์ของไปชิงเหยียนพวกเขารู้ดีว่าไม่ว่าผู้ใดจะขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์แห่งนั้นแคว้นแห่งนี้ก็คงต้องลุกเป็นไฟอยู่ดีเพราะพวกเขาไม่ใช่ไปชิงเหยียนที่ยึดครองต้าเหลียงและปราบปรามความวุ่นวายในต้าจิ้นได้ หากพวกเขาขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์แห่งนั้นกองทัพต้าเหลียงที่ยอมจำนนต่อไปชิงเหยียนคือกลุ่มแรกที่จะกบฏพวกเขา ทว่าไปสุยอ๋องไม่สนใจเรื่องเหล่านี้อีกต่อไปไปสุยอ๋องคิดว่าตัวเองเคยเป็นทายาทสายหลักของจักรพรรดิเกาจู่ดังนั้นเขาจึงคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะครอบครองบัลลังก์แห่งนั้น ทว่าเขาไม่เคยปรึกษากับอ๋องที่เหลืออย่างพวกเขากลับตัดสินใจทุกอย่างเองคนเดียวตอนนี้ยังคิดลากพวกเขาที่เหลือลงน้ำด้วยอีก เหอตงอ๋องไม่ยอมให้ไปสุยอ๋องลากเขาลงน้ำเช่นนี้หรอกที่สำคัญไปสุยอ๋องกล้าร่วมมือกับเหยียนอ๋องแห่งซีเหลียงเขาอาจโดนโทษกบฏแผ่นดินได้เลย เหอตงอ๋องเป็นคนฉลาดและมีสติ ไปชิงเหยียนกล้าพาตัวไปซุยอ๋องเข้ามาในตำหนักอย่างไม่ไว้หน้าเช่นนี้แสดงว่าหญิงสาวคงมีแผนรับมือแล้วเขาค่อนข้างรู้นิสัยของจักรพรรดินีแห่งต้าโจวองค์นี้จากการกระทำที่ผ่านมาของนางเขารู้ดีว่านางเป็นคนรอบคอบมาก นางไม่ใช่คนทำสิ่งใดเพราะความวู่วามเด็ดขาด เวลาผ่านไปเพียงชั่วพริบตาเหอตงอ๋องรีบลุกขึ้นยืนเดินไปคุกเข่ากลางท้องพระโรงจากนั้นก้มศีรษะคำนับแนบพื้นฝ่าบาทได้โปรดวินิจฉัยด้วยพะยะค่ะกระหม่อมทราบดีว่าตัวเองคืออ๋องของราชวงศ์เก่าเมื่อฝ่าบาททรงปฏิรูปการปกครองใหม่ย่อมต้องลดทอนอำนาจของอ๋องเก่าอย่างพวกกระหม่อมอยู่แล้วกระหม่อมพากองทัพมายังเมืองหลวงเพราะต้องการคืนอำนาจทางทหารให้ฝ่าบาทพะยะค่ะ กระหม่อมจะปฏิบัติตามการปกครองระบอบใหม่จนวันตายฝ่าบาทได้โปรดให้โอกาสกระหม่อมได้มีส่วนช่วยเหลือฝ่าบาทผลักดันการปกครองระบอบใหม่ด้วยเถิดพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนมองไปทางเหอตงอ๋องที่ก้มศีรษะแนบพื้นอย่างนอบน้อมด้วยสีหน้าเรียบเฉยคนผู้นี้ฉลาดและเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก แม้ทุกคนในที่นี้จะรู้ดีว่าสิ่งที่เหอตงอ๋องกล่าวออกมาคือเรื่องโกหกทว่าเหอตงอ๋องยอมลงให้ไปชิงเหยียนถึงเพียงนี้แล้ว หากไปชิงเหยียนไม่ได้ต้องการกำจัดทหารของเหอตงอ๋องให้สิ้นซากหญิงสาวต้องรับน้ำใจของเหอตงและมอบตำแหน่งขุนนางให้เขา เหอตงอ๋องกว่างอันอ๋องเบิกตาที่แดงฉานโพลง บัดนี้ครอบครัวของซั่วฟางอ๋องล้วนอยู่ในเมืองหลวงเขาเป็นคนขี้ขลาดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเมื่อเห็นเหอตงอ๋องยอมจำนนต่อไปชิงเหยียนเขาจึงนึกถึงถ้อยคำที่บิดาของเขาเคยบอกว่าเหอตงอ๋องคือคนหน้าเนื้อใจเสือที่เฉลียวฉลาดมากซั่วฟางอ๋องจึงรีบลุกขึ้นจากที่นั่งจากนั้นก้มศีรษะคำนับไปชิงเหยียนเช่นเดียวกันเขาข่มความหวาดกลัวพลางกล่าวขึ้นฝ่าบาท กระหม่อมไม่แน่ใจว่ากองทัพซั่วฟางมาถึงแล้วหรือไม่ กระหม่อมทราบดีเช่นเดียวกับเหอตงอ๋องว่าฝ่าบาททรงต้องการลดทอนอำนาจของอ๋อง กระหม่อมจึงอยากมอบอำนาจทางทหารของกระหม่อมให้ฝ่าบาทฝ่าบาทได้โปรดให้โอกาสกระหม่อมได้มีส่วนช่วยเหลือฝ่าบาทผลักดันการปกครองระบอบใหม่ด้วยเถิดพะยะค่ะ ซั่วฟางอ๋องอันซีอ๋องมองไปทางซั่วฟางอ๋องซึ่งปกติทำตามคำสั่งของเขามาโดยตลอดทว่าบัดนี้แทบจะคลานออกมาจากด้านหลังโต๊ะอันซีอ๋องกำหมัดแน่นเขารู้สึกว่ากำลังถูกซั่วฟางอ๋องทรยศ ไอ้คนขายสมบัติของตระกูลกิน กวางอันอ๋องลุกขึ้นยืนด้วยความโมโหพลางด่าเหอตงอ๋องและซั่วฟางอ๋องอย่างเดือดดาลศักดินาคือสิ่งที่ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษพวกเจ้าคิดมอบให้ผู้อื่นง่ายๆเช่นนี้อย่างนั้นหรือกองทัพทหาร200,000นายรออยู่ที่นอกวังหลวง พวกเจ้าหวาดกลัวสิ่งใดกัน พวกเจ้าคู่ควรมีสายเลือดราชวงศ์หลินอยู่ในตัวคู่ควรใช้สกุลหลินอย่างนั้นหรือ ไปชิงเหยียนหยัดแผ่นหลังตรงพลางยกยิ้มมุมปากเล็กน้อยจากนั้นกล่าวขึ้นช้าๆทหาร200,000ในอย่างนั้นหรือกวางอันอ๋องลองส่งคนไปสำรวจนอกเมืองหลวงดูสิว่าสถานการณ์ของกองทัพเหอตงกวางอันและไปสุยในตอนนี้เป็นเช่นไรบ้าง จากนั้นลองส่งคนสืบดูด้วยว่ากองทัพของอันซีอ๋องและซั่วฟางอ๋องผ่านเขาเทียนสยามมาได้หรือไม่ แผ่นหลังของเหอตงอ๋องที่ก้มศีรษะคำนับแนบพื้นอยู่ชาวาบหน้าผากชื้นไปด้วยเหงื่อไปชิงเหยียนมีแผนรับมือจริงๆด้วยโชคดีที่เขาไหวตัวทัน หลินคังเล่อกลอกตาใส่กวางอันอังที่สั่นสถานไปทั้งร่างหนึ่งทีอย่างอดไม่ได้เขาก้าวไปด้านหน้าฝ่าบาทระหว่างทางกลับมาเมืองหลวงกระหม่อมเดินทางผ่านเมืองเหอตงกระหม่อมได้ยินว่าพระชายาเหิงและเหอตงซื่อจือคิดถึงเหอตงอ๋องมาก กระหม่อมจึงพาพวกเขามายังเมืองหลวงด้วยพยาขัทว่าเมื่อกลับมามีเรื่องต้องสะสางมากมายกระหม่อมจึงลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทไม่ทราบว่าตอนนี้ควรเชิญครอบครัวของเหอตงอ๋องเข้ามาในตำหนักหรือไม่พะยะค่ะ เหอตงอ๋องกำหมัดแน่นจากนั้นรีบก้มศีรษะคำนับแนบพื้นทันทีขอบพระทัยฝ่าบาทที่ทรงเห็นพระทัยพะยะค่ะ กล่าวจบเหอตงอ๋องจึงหันไปยกมือคารวะหลินคังเล่อด้วยท่าทีที่พยายามฝืนให้เป็นปกติที่สุดขอบคุณแม่ทัพหลินที่เห็นใจ ท่านอ๋องเกรงใจแล้วพะยะค่ะหลินคังเล่อรับคำขอบคุณของเหอตงอ๋องอย่างไม่เกรงใจ เตรียมที่นั่งให้ครอบครัวของเหอตงอ๋องไปชิงเหยียนสั่งเว่ยจง พะยะค่ะเว่ยจงหันไปสั่งให้ขันทีเล็กจัดเตรียมที่นั่งของครอบครัวของเหอตงอ๋องไว้ด้านหลังที่นั่งของเหอตงอ๋อง ไปจินซิ่วมองไปทางไปชิงเหยียนแวบหนึ่งจากนั้นลุกขึ้นกำหมัดคารวะพี่สาวพลางกล่าวขึ้นฝ่าบาท ใต้เท้าเสินเทียนจือจัดการกับกองทัพกบฏอันซีและซั่วฟางที่ภูเขาเทียนสยาจนหมดสิ้นแล้วเพคะ เขาพาตัวอันซีซื่อจือแม่ทัพอันซีและแม่ทัพซั่วฟางมารอเข้าเฝ้าฝ่าบาทอยู่นอกตำหนักแล้วเพคะ เซินชิงจูพาตัวครอบครัวของกวางอันอ๋องและไปสุยอ๋องมารอตามคำสั่งของฝ่าบาทแล้วเช่นกันเพคะ พาพวกเขาเข้ามาไปชิงเหยียนกล่าว อันซีอ๋องเกือบพลัดตกลงจากเก้าอี้เขาเม้มปากแน่นไปชิงเหยียนล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างนั้นหรือเหตุใดนางจึงล่วงรู้แผนการของพวกเขาอย่างหมดเปลือกเช่นนี้กัน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่950ยื่นคอให้ประหาร กวางอันอ๋องที่อาวุโสที่สุดแล้วมองไปทางไปชิงเหยียนด้วยแววตาขุ่นมัวมือของเขาสั่นระริกเม้มปากแน่น ไปจินซิ่วปลายตามองกวางอันอ๋องแวบหนึ่งจากนั้นกล่าวขึ้นอย่างไม่รีบร้อนแม่ทัพกูหวนชังแห่งกองทัพและคุณชายเจ็ดไปชิงเจวียแห่งตระกูลไปล้อมกองทัพของอ๋องทั้งสามที่อยู่นอกเมืองหลวงไว้หมดแล้ว ขอเพียงมีคำสั่งพวกเขาพร้อมสังหารกองทัพเหล่านั้นทันที เป็นไปไม่ได้ดวงตาของไปสุยหวุงไหวเขาหันไปมองกว่างอันอ๋องที่อาวุโสที่สุดด้วยใบหน้าซีดเผือดเสด็จลุงทหารกองกำลังรักษาพระองค์เหล่านั้นไม่พอใจที่สตรีขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินี ข้าจึงให้พวกนั้นช่วยส่งมือสังหารแฝงตัวไปในตำหนักเฉียนคุณทว่าข้าไม่ได้บอกทหารเหล่านั้นเรื่องกองทัพที่อยู่นอกเมืองขอรับ พวกเขาไม่มีทางรู้เรื่องนี้ไปชิงเหยียนยิ่งไม่มีทางรู้ล่วงหน้าเสด็จลุงท่านเชื่อข้านะขอรับข้าไม่เคยบอกพวกนั้นขอรับ เหตุใดไปสุยอ๋องถึงได้โง่อย่างบริสุทธิ์เช่นนี้กันเซี่ยวี่จังกล่าวขึ้นช้าๆนักรบอย่างพวกข้าตัดสินกันที่ความสามารถทั้งนั้นแม้ฝ่าบาทจะเป็นเพียงสตรีทว่าพระองค์คือเทพสังหารที่ไม่เคยพ่ายแพ้ในสงครามนักรบอย่างพวกข้าจะไม่พอใจเพียงเพราะฝ่าบาทเป็นสตรีได้อย่างไรกัน ไปสุยอ๋องกลับใช้เหตุผลนี้ซื้อตัวคนของข้าไปสุยอ๋องยังไม่รู้จักนับรบอย่างพวกข้าดีพอที่แท้ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นที่กองกำลังรักษาพระองค์ที่ไปสุยอ๋องซื้อตัวมาเป็นพวกอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ เหอตงอ๋องรู้สึกว่ามีสิ่งใดไม่ชอบมาพากลหากไปชิงเหยียนเพิ่งรู้เรื่องจากทหารกองกำลังรักษาพระองค์ที่ไปสุยอ๋องซื้อตัวไปเหตุใดนางจึงสั่งให้กองทัพไปและหลินคันงอเล่อเตรียมพร้อมแต่เนิ่นๆเหตุใดนางจึงสั่งให้หลินคังเล่อพาตัวครอบครัวของเขามาจากเมืองเหอตงเหตุใดจึงสั่งให้สันเทียนจือดักซุ่มจัดการกับกองทัพซั่วฟางและอันซีล่วงหน้าได้ เหอตงอ๋องรู้สึกเสียวสันหลังวาบทว่ายังพยายามควบคุมสติของตัวเองโชคดีที่เขาไหวตัวทัน ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนไปถึงคนครอบครัวเลวร้ายที่สุดก็คงเป็นการสูญเสียเมืองศักดินาของตัวเองไป ฝ่าบาทเหอตงอ๋องรีบก้มศีรษะคำนับเหอตงไม่มีทางคิดกบฏพะยะค่ะฝ่าบาทได้โปรดวินิจฉัยด้วยเถิดพะยะค่ะ ฝ่าบาท ซั่วฟางไม่มีทางคิดกบฏเช่นเดียวกันพะยะค่ะซั่วฟางอ๋องเป็นคนขี้ขลาดเขาแซงทำเป็นหวาดกลัวจนร้องไห้ออกมาเพื่อเอาตัวรอดนี่ไม่ใช่ความคิดของกระหม่อมพะยะค่ะล้วนเป็นความคิดของกว่างอันอ๋องกว่างอันอ๋องบังคับให้ข้านำทัพมาเมืองหลวง ข้าเห็นอันซีอ๋องยกทัพมาข้าจึงทำตามพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนมีกองกำลังทหารอยู่ในมืออีกทั้งคาดการเรื่องนี้ได้ล่วงหน้ากองทัพทั้งหมดของอ๋องทั้งห้าและทหารที่คุ้มกันอยู่ที่เมืองศักดินารวมกันยังไม่ถึง 180,000 นายด้วยยะซ้ำพวกเขาจะสู้กับไปชิงเหยียนได้อย่างไรกัน แม้ซีอันอ๋องที่ไม่พอใจที่สตรีอย่างไปชิงเหียนขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจะรู้ว่าตอนนี้ควรยอมจำนนต่อไปชิงเหยียนทว่าเขารู้สึกไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากเขาไม่สามารถลดศักดิ์ศรีของตัวเองขอร้องไปชิงเหยียนเหมือนเหอตงอ๋องและซั่วฟางอ๋องได้ เขาได้แต่กำหมัดทั้งสองข้างแน่น ไปชิงเหยียนกวาดสายตามองไปทางกว่างอันอ๋องและซีอันอ๋องที่มีสีหน้าย่ำแย่จากนั้นหันไปก้มศีรษะให้ทูตของต้าเยี่ยนและหลงตีเล็กน้อยทำขายหน้าต่อหน้าพวกท่านแล้วไปชิงเหยียนกล่าวจบจึงมองไปทางไปสุยอ๋องที่สั่นเทิ้มไปทั้งร่างข้าไม่ได้ส่งทหารไปรับช่วงต่อเมืองและกองทัพของพวกเจ้าทันทีสถาปนาแคว้นต้าโจวขึ้น ไม่ได้ส่งขุนนางไปรับช่วงต่อดูแลชาวบ้านบ้านเมืองและทหารของพวกเจ้าทว่ากลับเชิญอ๋องทั้งห้ามาร่วมงานพิธีบรมราชาภิเษกที่เมืองหลวงอย่างนอบน้อม เมื่อราชวงศ์เก่าถูกโค่นล้มราชวงศ์ใหม่เข้าแทนที่บรรดาขุนนางต่างบอกข้าว่าไม่ควรเก็บเชื้อพระวงศ์และอ๋องของราชวงศ์เก่าอย่างพวกเจ้าไว้ทว่า ข้าเห็นแก่ท่านย่าเดิมทีข้าไม่คิดแต่ต้องเชื้อพระวงศ์เก่าของราชวงศ์ต้าจิ้นขอเพียงพวกเจ้าไม่คิดกบฏเดิมทีข้าตั้งใจจะให้พวกเจ้าใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไปตลอดชีวิตถือเป็นการทำเพื่อท่านย่าของข้าทว่านึกไม่ถึงเลยว่าความเมตตาของข้าเกือบสร้างปัญหาใหญ่ให้แก่ต้าโจวเช่นนี้ เมืองของพวกข้าคือสิ่งที่บรรดาบุรุษเหลือไว้ให้เจ้าคิดจะแย่งเมืองของพวกข้าไป เจ้าจะให้พวกเขายื่นคอไปให้เจ้าประหารเฉยๆอย่างนั้นหรือ ดินแดนในใต้หล้าแห่งนี้ไม่มีเจ้าของถึงแม้พวกเจ้าจะได้ศักดินาสามารถเก็บภาษีในเมืองของพวกเจ้าสามรถสั่งสมกองกำลังได้ทว่าพวกเจ้าไม่ควรคิดว่าเมืองแห่งนั้นคือสมบัติของพวกเจ้าสีหน้าของไปชิงเหยียนเย็นชาที่สำคัญไปกว่านั้นเมืองศักดินาของพวกเจ้าคือศักดินาของราชวงศ์เก่า บัดนี้แคว้นแห่งนี้คือต้าโจวท่านอ๋องชราฟ้าสว่างแล้วท่านควรตื่นจากความฝันเสียที ฝ่าบาทหลู่จิ้นก้าวไปด้านหน้าจากนั้นทำความเคารพไปชิงเหยียนฝ่าบาททรงมีเมตตาทว่าคนบางคนกลับไม่สำนึกบุญคุณตอบแทนบุญคุณด้วยความชั่วไปสุยอ๋องคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดาฝ่าบาทจะพระทัยอ่อนต่อไปไม่ได้แล้วพะยะค่ะฝ่าบาททรงประกาศราชโองการกำจัดเชื้อพระวงศ์เก่า3รุ่นและเนรเทศคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยเถิดพะยะค่ะ ไปสุยอ๋องกว่างอันอ๋องและอันซีอ๋องดูหมิ่นเบื้องสูง คิดนำทัพกบฏไม่สมควรได้ลดโทษควรถูกประหาร7ชั่วโคตรพะยะค่ะ สิ้นเสียงของหลู่จิ้นซั่วฟางอ๋องที่รีบออกมายอมรับผิดและสนับสนุนไปชิงเหยียนหวาดกลัวจนวิญญาณแทบหลุดออกมาจากร่างหากไม่ใช่เพราะเขาออกมายอมจำนนตามเหอตงอ๋องได้ทันเวลา เขาก็คงถูกประหาร7ชั่วโคตรเช่นเดียวกัน เขาตายไปยังไม่เท่าใดทว่าภรรยาและบุตรของเขาเป็นผู้บริสุทธิ์บัดนี้ซั่วฟางอ๋องเห็นเหอตงอ๋องเป็นดั่งผู้นำของตัวเองเขาลอบมองไปทางซั่วฟางอ๋องแวบหนึ่งเขาตัดสินใจแล้วว่าจะทำตามที่เหอตงอ๋องทำทุกอย่าง ไปชิงเหยียนเจ้ากล้าอย่างนั้นหรือแม้จะใกล้ตายทว่าไปสุยอ๋องยังคงมีท่าทีแข็งกร้าวเช่นเดิมถึงแม้ไม่มีกองทัพของเหอตงอ๋องและซั่วฟางอ๋องทว่ากองทัพกว่า 30,000 นายของไปสุยยังอยู่ที่นอกเมืองหากกองทัพไปสุยไม่ยอมจำนน เจ้าจะสังหารพวกเขาให้สิ้นซากอย่างนั้นหรือ เหตุใต้องค์สังหารทหารเหล่านั้นให้สิ้นซากด้วยแค่สังหารตระกูลไปสุยทั้งตระกูลจนสิ้น พวกนั้นจะยังไม่ยอมจำนนอีกหรือช่างน่าขันนักหลิวรูซื่อหัวเราะเสียงเย็นพลางจ้องไปทางไปสุยอ๋องจากนั้นกำหมัดคารวะไปชิงเหยียนวันหน้าทหารของกองทัพไปสุยจะกลายเป็นทหารของฝ่าบาท ฝ่าบาทจะสังหารพวกเขาไม่ได้นะพะยะค่ะ ไปจินซิ่วนึกได้ว่าไปชิงเจวียเคยบอกว่าทหารของไปสุยอ๋องมีเพียง 10,000 นายเท่านั้นหญิงสาวจึงหัวเราะออกมาไปสุยอ๋องเอาทหาร 30,000 นายมาจากที่ใดกัน 10,000 นายก็ถือว่าเยอะมากแล้ว สิ้นเสียงของไปจินซิ่วไม่เพียงแต่ไปสุยอ๋องเท่านั้นแม้แต่อ๋องคนที่เหลือก็น่าเปลี่ยนสีทันทีไปชิงเหยียนรู้จำนวนทหารในกองทัพของพวกเขาด้วยอย่างนั้นหรือ ไม่นานเสินเทียนจือก็พาอันซีซื่อจือที่หน้าเปื้อนไปด้วยฝุ่นโคลนแม่ทัพอันซีและแม่ทัพซั่วฟางที่ยังมีชีวิตอยู่เดินเข้ามาในตำหนักสอภาพของอันซีซื่อจือและแม่ทัพทุกคนดูเหมือนเพิ่งผ่านการรบอย่างดุเดือดมาเสื้อเกราะของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยเลือดสีดำที่แห้งกรังผมผ้ารุงรังบาดแผลไม่ได้รับการรักษาแม่ทัพคนหนึ่งของกองทัพซั่วหยางแขนขาดไปหนึ่งข้างบัดนี้บาดแผลที่แขนข้างนั้นเต็มไปด้วยหนองเป็นภาพที่สยดสยองยิ่งนัก เสินเทียนจือทำความเคารพไปชิงเหยียนอย่างนอบน้อมจากนั้นกล่าวขึ้นกระหม่อมเสินเทียนจือได้รับคำสั่งให้ซ่อนตัวอยู่ที่ภูเขาเทียนสยาเพื่อกวาดล้างกองทัพซั่วฟางและอันซีจนสิ้นกระหม่อมจับเป็นอันซีซื่อจือแม่ทัพซั่วฟางและอันซีได้13คนพะยะค่ะ เมื่อครู่เสินเทียนจือรับรู้แล้วว่าแม้ตัวเขาจะไม่ได้อยู่ที่เมืองหลวงทว่าไปชิงเหยียนไม่เคยลืมเขาบัดนี้เขาเป็นถึงเสนาบดีกรมโยธาแล้ว ท่านพ่อ เมื่ออันซีซื่อจือเห็นบิดาของตัวเองจึงเอ่ยเรียกเสียงสะอื้นจากนั้นกล่าวเสียงเบาหวิวลูกทำผิดต่อท่านพ่อกองทัพอันซีและโซ่หยางถูกดักโจมตีที่ภูเขาเทียนสยาพวกข้าสู้อีกฝ่ายไม่ได้กองทัพเสียหายหมดสิ้นแล้วพะยะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ